เนื่องจากใกล้สิ้นปีนะคะ จะมีพี่ๆหลายท่านสอบถามการทำประกันบำนาญมา ว่ามีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เงื่อนไขหลักๆของประกันบำนาญคือ เราสามารถนำมาลดหย่อนภาษี และไม่ว่าจะเป็นรูปแบบประกันใด ที่เรานำมาลดหย่อนภาษี ทางพี่ๆกรมสรรพากร จะขอว่าในรูปแบบนั้น ขอให้มีการชำระตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป แต่ถ้าพี่ๆทำประกันบำนาญ เช่นทำตอนอายุ ห้าสิบสอง และได้รับเงินคืนตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ตั้งแต่อายุ หกสิบถึงแปดสิบห้า ปี อย่างนี้เท่ากับพี่ๆชำระแค่ แปด ปี ถือว่าไม่ผิดเงื่อนไขของกรมสรรพากรนะคะ และหลายๆรูปแบบของบริษัทประกัน มักจะออกรูปแบบประกันบำนาญแบบชำระสั้น โดยเงื่อนไขหลักของพี่ๆกรมสรรพากรคือ เราจะไม่เวนคืนมูลค่ากรมธรรม์ของประกันบำนาญที่เราได้ลดหย่อนภาษีไปแล้ว ออกมาก่อนที่เราจะได้รับเงินบำนาญนะคะ เพราะเมื่อใดที่เราเวนคืนมูลค่าของกรมธรรม์นั้นออกมาก่อน เท่ากับเราทำผิดเงื่อนไขของการลดหย่อนภาษีค่ะ และเราจะต้องถูกเบี้ยปรับ โดยนำลดหย่อนที่เราเคยลดหย่อนไปทั้งหมดนะคะ ในแต่ละปีกลับมาคิดเป็นคำนวณภาษี เบี้ยปรับย้อนหลังกลับไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ